เจอกับคุณทอมครับ เจ้าของรถ New Shape ครับ 6 เกียร์ครับ ออกรถมาตั้งแต่พฤศจิกาปี 19 นะฮะตอนนี้ก็ประมาณสักไม่ถึงปีครับ 6-7 เดือนนะครับ วันนี้remap Power X Stage 2 มาอุด EGR ด้วยนะปลดคลัตช์ปลดความเร็วปลายแล้วก็คันเร่งไว remap เขาบอกของเดิมมันอืดน่าดูจัดให้ครับสำหรับ New Shape 6 เกียร์มากันเยอะเลยนะมากันเลยตัวนี้ตัว cab นะฮะตัวเตี้ย cab นะครับก็แม็ก CE 28นะดุมแดงมาสวยเลยสวยเลยนะครับสำหรับรถสีเขียวเปลือกแมงทับเนี่ยสีเขียวเปลือกแมงทับนะฮะสติกเกอร์รุ่นใหม่ได้เรียบร้อยสวัสดีครับคุณทอม
สวัสดีครับ
คันเร่งเป็นไง
โอ้ดีขึ้นเยอะแล้วพี่
ไม่รอรอบแล้วนะ
ไม่รอครับ
ตัดดังวะ
ดังครับ
นะปื๊ดๆเลยนะ
ใช่ครับ
สอนสับระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับยัดเกียร์โดยที่ไม่ยกคันเร่งข้างหลังเห็นว่าคนรักเชฟนะสุโขทัยดีเซลนะครับเชฟวิไทยแลนด์นะฮะ18514นะครับท่อเป็นท่อหน้าเท้าอูมีคำล่างแล้วก็มีตัวปิดท้ายคำว่าเชฟโรเลตด้วยฟังเสียงเบิ้ลตัดกับควัน 40% ครับทอมเบิ้ล ตัดดังแล้วจะสับระเบิดดังไหมเดี๋ยวมาดูกันครับเบรกมือลงใส่เกียร์หนึ่งพร้อมแล้วไป <laughs> เขินนิดนึงเขินนิดนึงนะครับยัดสามผิดนิดนึงนะครับตัดดังสับโหดครับแม่ไม่มีรอรอบเลยนะครับคุณทอมฮะลงมาจากสมุทรปราการนี่นะครับ มาดูขากลับกันครับ remap เพาเอ็กนะมีหลายจังหวัดนะฮะช่างอาเมืองเลยนะฮะเอ็มชลบุรีพานทองนะครับในตัดอาศัยซิ่งลพบุรีนะฮะโอเล่กล่องซิ่งสมุทรปราการนะครับมาได้มาได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห สุดติ่งครับ ขอบคุณครับมาไกลๆก็จบสวยครับ